ไปกันที่เรื่องของพี่ชายชาตโยดมกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานนี้มา fitting ละครด้วยเหมือนกันยิหวาดาตังแล้วก็เจอพี่ชายใช่ไหมครับรับบทเป็นท่านขุนพ่อของพระเอกนี่แหละนักข่าวก็เลยถือโอกาสสัมภาษณ์พี่ชายชาตโยดมเลยถึงเรื่องที่วิกกี้สุนิสาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ ถ้าจำได้กันก็คือพี่ชายบอกว่าได้ให้ของขวัญวันครบรอบแต่งงาน10 ปี กับภรรยาสาวด้วยกันทำหมันให้เราก็บอกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้วและตั้งใจไว้ว่าถ้าพ้นช่วงพักฟื้นแล้วเนี่ยจะจัดสมนาคุณชุดใหญ่ให้เป็นรางวัลเพราะหลังจากพี่ชาย
อันนี้ที่วิกกี้บอกวันนั้น
เพราะหลังจากที่พี่ชายทำหมันมาก็ไม่ได้ลองทำการบ้านกันเลย
<laughs> อันนี้ที่พี่วิกกี้พูดนะฮะ
งานนี้มาถามพี่ชายพี่ชายก็บอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยก็คุยกับวิกกี้ตอนที่คลอดน้องเทเลอร์ลูกชายคนเล็กว่าไหนๆก็เปิดท้องแล้วก็ให้วิกกี้ทำหมันทีเดียวเลยดีไหมเพราะวิกกี้เคยบอกไว้ว่าอยากมีลูกแค่2คนแต่ตอนนั้นกี้เนี่ยก็ตอบกลับมาว่าเสียสละให้ขนาดนี้และอุ้มท้องและยังต้องให้ตนเองทำหมันอีกเหรอ
โอ้โห
ซึ่งพอได้ยินวิกกี้พูดแบบนี้พี่ชายก็บอกว่าโอ้โหแย่แล้วมันเป็นหน้าที่ของตัวเองแล้วแหละซึ่งที่ผ่านมาก็พยายามปรึกษาคุณหมอแล้วก็ถามจากรุ่นพี่ที่เคยทำมาก่อนนะครับอย่างพี่ฝันดีเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรเลยไม่เจ็บทุกอย่างเหมือนปกติมากบางคนเนี่ยทำปุ๊บอีกวันนึงก็กลับบ้านได้เลยก็เลยตัดสินใจทำแต่วางแผนเวลาผิดเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตัวเองต้องมีถ่ายละครก็เลยรีบโทรไปแจ้งที่กองถ่ายก่อนเข้าห้องผ่าตัดว่ากำลังจะทำหมันนะถ้าพรุ่งนี้สามารถปรับบทให้เล่นไม่หนักได้ขอให้ช่วยหน่อยละกันอะไรอย่างงี้
ซึ่งพี่ชายก็ได้เล่านาทีที่อยู่ในห้องผ่าตัดให้ฟังด้วยนะเขาบอกว่าเนี่ยที่จริงมันใช้เวลาทำก็แค่ครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่เป็นครึ่งชั่วโมงที่แบบยาวนานมากพี่ชายบอกว่าสภาพก็คือ
เล่าให้เห็นภาพเลยนะ
เขาบอกว่าสภาพก็คือเนี่ยนอนอยู่บนเตียงท่อนล่างก็คือเปลือยเปล่านะฮะมีพยาบาลเดินไปเดินมาก็รู้สึกว่าเอ้ยเย็นๆดีนะฮะ
วูบวูบ
พี่ชายก็บอกว่าช่วงที่เจ็บที่สุดคือช่วงที่ฉีดยาชาเพราะเหมือนโดนจิ้มไปหลายจุดนะฮะซึ่งแม้จะไม่ได้เห็นกระบวนการการทำนะแต่ก็มีผ้ากั้นอยู่ใช่ไหมฮะแต่ในระบบโสตประสาทน่ะก็สามารถจินตนาการตามไปได้นะฮะตอนนี้คุณหมอกำลังทำอะไรตัดตอนไหนยอมรับเลยว่าตื่นเต้นมาก จนเครื่องจับชีพจรน่ะต้องร้องถี่มากนะฮะจนพยาบาลเดินมาถามว่าตื่นเต้นเหรอคะนะฮะซึ่งหลังจากออกจากห้องผ่าตัดอ่ะก็สามารถเดินได้เลยนะแต่อาจจะเดินแบบขาทางหน่อยๆนะฮะซึ่งตอนนี้ผ่าตัดมาได้3อาทิตย์แล้วนะฮะก็ยังมีการเดินแบบขาทางๆอยู่เหมือนกันนะฮะ
ส่วน
อยากจะเห็นภาพเลยเหมือนกันนะว่าขาทางขนาดไหน
พี่ชายบอกว่าส่วนเรื่องภาวะอารมณ์ใดๆนะครับพี่ชายบอกเลยว่ามันไม่รู้สึกเปลี่ยนแต่รู้สึกว่าเจริญอาหารมากขึ้นเพราะว่าช่วงหลังผ่าตัดเนี่ยคุณหมอห้ามออกกำลังกาย2สัปดาห์ก็เลยกินไปเยอะมากน้ำหนักจากที่ลดลงมาได้10กิโลตอนนี้กลับขึ้นมา 5-6 โลละ
ว้าว
ส่วนที่วิกกี้บอกว่าเตรียมจัดรางวัลชุดใหญ่ให้หลังพักฟื้นเสร็จพี่ชายก็บอกเลยว่ายังไม่ได้เลยรางวัลน่ะนี่ก็รออยู่นะแต่ว่าตอนนี้วิกกี้ไปต่างประเทศก็รออยู่ว่าเขาจะกลับมาจัดเมื่อไหร่
ว้าย โอ้โหตายแล้วไม่อยากจะคิดเลยของรางวัลชุดใหญ่จะใหญ่ขนาดไหนเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่ชายชาตโยดมกันหน่อยฮะ
ตอนแรกก็คุยกับกี้ไว้แล้วแหละว่าแบบถ้าเราพอแล้วเราก็ ก็ควรที่จะทำหมันกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วตอนแรกคือเขากี้เขายื่นคำขาดแล้วตั้งแต่คนที่สองว่าแบบเขาพอแล้วนะ
แล้ว
แต่ก็นึกว่าอ๋อโอเคงั้นถ้าแบบไหนๆตอนคลอดก็ต้องผ่าอยู่แล้วก็ทำไปด้วยเลยไหมเขาก็บอกว่าเขาทำมาให้ขนาดนี้แล้วนะ <laughs> ใช่แบบโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
ทำไปเลย โอ้พูดคำนี้เลย อ่าเออ
<laughs> ก็เลยแบบก็คือทิ้งช่วงมาแล้วก็ ต้นเหตุจริงๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือไปเจอเล่นละครกับพี่ใหญ่ หวันดี
อ่า
แล้วเขาก็บอกเนี่ยพี่ทำมาแล้วนะบอกว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยนู่นเนี่ย
หลังจากที่เคย
คือการตัดสินใจไม่นานเพราะว่าพอคุยตอนนั้นคุยกับพี่ใหญ่แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ง่ายเป็นอะไรที่แบบก็แค่เข้าไปปรึกษา กับคุณหมอแล้วถ้าทุกอย่างเรียบร้อยก็คือนัดเข้าไปทำได้เลยแล้วเข้าไปทำเนี่ยก็คือประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จละก็คือเข้าไปทำเสร็จก็ลงมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับบ้านได้เลย
ที่บอกว่าเดินออกมาขาทางๆเลย
ทุกวันนี้ยังเดินขาถ่างอยู่เลย <laughs> คือด้วยความที่วางแผนไม่ดีเองอะแหละ
อืมอืม
คิดว่าแบบรีบทำเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะทิ้งช่วงนานแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้ทำก็เลยเข้าไปทำเลยแล้วก็มาเห็นว่าอ๋อวันรุ่งขึ้นไปถ่ายละครนี่
อ่า ใช่
<laughs> เข้าไปถักโบด้วย <laughs> เข้าไปคุย เดี๋ยว ขออนุญาตปรึกษาผู้กำกับนิดนึงคือนอนอยู่บนเตียงแล้วเราก็คืออยู่ในห้องโล่งๆคือเหมือนเคยแต่แค่ถ่ายละครอะแล้วอยู่บนเตียงผ่าตัดอะ แล้วเราก็ถูกเอาผ้าปิดหน้าเอาไว้ท่อนล่างเราก็เปลือยเปล่า <laughs> แล้วก็มี พยาบาล
พยาบาล
4-5 คนเดินไปเดินมาแล้วก็ เย็นดีเนาะ <laughs> จนกระทั่งเริ่มทำจริงๆอ่ะคือแบบเจ็บสุดก็คือน่าจะเป็นตอนที่ฉีดยาชานั่นแหละที่มันไม่ได้จิ้มทีเดียวจิ้มหลายที แต่ในใจเราอ่ะเรานึกภาพเราเห็นคือมันมองไม่เห็นนะแต่นึกภาพนี่คือแบบเห็นไปหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็รู้สึกทุกอย่างที่เขาทำมีความตื่นเต้นนิดหน่อยแล้วก็จะ
เป็นครึ่งชั่วโมงที่ยาวนาน
ครึ่งชั่วโมงที่ยาวนานมากที่สุดในชีวิตแล้วคือเราตื่นเต้นเองแล้วบิ้วตัวเองอ่ะจนกระทั่งแบบไอ้เขาที่วัดหัวใจมันดังแล้วเขาก็แบบตื่นเต้นเหรอครับอ้าวเป็นพี่จะไม่ตื่นเต้นเหรอ
เออเออ ดังไปเรื่อยๆมีภาวะเรื่องอารมณ์ไหมคะบางคนบอกว่าถ้าทำแล้วบางทีอารมณ์ฮอร์โมนอาจจะมีการเปลี่ยนพี่ชายรู้สึกไหมว่าตัวเอง
เหมือนสุนัขที่บ้านอะไร
เอ
เหม
อื
อนอย่างหนึ่งคือแบบน้ำหนักขึ้นเลย <laughs> ไม่รู้ทำไมเพราะไม่ใช่อะไรเพราะว่าปกติชายออกกำลังกาย เกือบทุกวันแต่ว่าพอทำอย่างนี้ปั๊บเขางดออกกำลังกาย2 อาทิตย์ก่อนหน้านี้คือแบบ ลดน้ำหนักไปได้เกือบประมาณ10 โลตอนนี้ก็กลับขึ้นมาประมาณ 5-6 โลแล้วเรียบร้อยง่ายๆภายใน
รีบไวมาก
2 อาทิตย์
อืม
ใช่
พี่บอกว่าเดี๋ยวจะมอบรางวัลให้
รางวัลอะไรครับ ได้อะไรครับ
นั่นแหละค่ะ
ยังไม่ได้เลย
จริงเหรอเขาบอกว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าพ้นช่วงพักฟื้นแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดรางวัลชุดใหญ่ให้
นี่ยังไม่เห็นได้เลยเนี่ยพ้นมาแล้ว3
เฮ้ย
อาทิตย์ละ3 อาทิตย์ละ
เออ
แล้วนี่ก็ไม่อยู่ด้วยนะไปต่างประเทศอีก
เออ อ่าใช่ใช่เดี๋ยวอยู่
แล้วใจก็แบบ รออยู่นะ <laughs> ตอนแรกก็คุยกับกี้
นะฮะอันนี้ก็เรื่องปกติแหละของสมัยนี้นะฮะ
ปกติยังไง
ก็คนเราก็เรื่องแหละมันเป็นการวางแผนครอบครัวอย่างหนึ่งนะการทำหมันนะ
วางแผนครอบครัวแต่คือความรักความสนุกความสุขก็ยังต้องคงไว้เหมือนเดิม
แต่ว่าต้อง ไม่ จะบอกว่าเอาจริงๆมันดูขัดแย้งไหมคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าใครได้ติดตามข่าวสารเนี่ยตอนนี้ทางภาครัฐเองก็เตรียมจะรณรงค์นะครับให้คนไทยเนี่ยมีลูกกันต้องบอกว่าระยะ 4-5 ปีหลังเนี่ยคนไทยเนี่ย
เธอ ประชากรน้อยใช่ไหม
ไม่อยากมีลูกประชากรน้อยนะครับไม่มีอัตราการเกิดเนี่ยน้อยแต่สำหรับครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยเขามีลูกเยอะจริงๆมันก็เลยต้องมีการวางแผนกันนะครับในการวางแผนครอบครัวก็คือทำหมันบ้างอะไรบ้างป้องกันนะฮะขณะที่บางกลุ่มใหญ่ของประเทศไทยเลยล่ะนะฮะวัยทำงานวัยกลางคนเนี่ยก็ไม่อยากมีลูกเหมือนกันอันนี้ก็ถือเป็นปัญหาของประเทศเหมือนกันให้เกิดกับประชากรเดี๋ยวก็ลองดูว่าภาครัฐเขาจะมีนโยบายรณรงค์ยังไงให้มีลูก
แต่เขา แต่จากอย่างพี่ชายกับพี่วิกกี้เขาก็ไหวแค่2คนเขาก็มี2คนแล้วแก้ปัญหาด้วยกันก็ทำหมันนะฮะทุกอย่างก็จบ
ใช่